สวัสดีครับช่อง Akaram สิบห้า นะครับ สังเกตดูว่ามืดใช่ไหมครับ เพราะว่าผม กะจะมาดูแบบ แบบสดๆเลยฮะว่า เจ้า Cup Cake อาการเป็นไงบ้างนะครับ มันจะดีขึ้นไหม มันจะหายไหม หรือว่ามันจะแย่กว่าเดิม นะครับ มามาดูกันครับ เปิดไฟ ผมกระลุนนะ เฮ้ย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  ว้าว เดี๋ยวเปิดไฟอีกดวง เฮ้ย โอเคนะโอเค โอเคมันดูดีขึ้นมากเลยครับ ดูดีขึ้นมากเลยคือมัน ตัวมันฟีบๆไปนะ ตัวมันฟีบแล้วมันไม่บวมนะครับเหมือน เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้มันบวมมากจนแบบว่านอนท่านี้ไม่ได้นะท้องมันอืดมันบวมมากจนแบบว่ามันต้องไปยืนเกาะอยู่ขอบ อยู่ที่ขอบกล่องอะ ตรงมุมเนี้ยให้ดู เนี่ยมุมเนี้ย เนี่ยมันมายืนแบบ หัวอยู่นี้ใช่ป่ะ แล้วเอามือมาเกาะ เกาะขอบนี้ไว้เพราะว่าท้องแล้วท้องมันก็ โค้งนูนออกมาติด ที่กล่องนี่นะฮะที่มุมกล่องเนี่ยเพราะมันมันแน่นมันบวมจนแบบว่านอนพื้นราบธรรมดาไม่ได้ แต่นี่ดูสิครับวันนี้วันที่สามนะ มันมีอาการวันที่สิบแปดใช่ไหมวันนี้ยี่สิบนะครับ มันดีขึ้นมากเลยแต่ว่าปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันยังไม่อึอะสิครับ ผมลองมองมองดูแล้วมัน ไม่เจออึมันนะ ถ้ามันอึออกมาผมก็คงจะ สบายใจมากกว่านี้นะครับ นี่ก็จับมันมาแช่น้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งนะครับให้ตากแดดอุ่นๆนะครับให้ว่ายน้ำแล้วนะครับมันก็ ยังไม่อึเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ลองให้ว่ายน้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เลยให้มันงดอาหารไปก่อนนะครับ งดอาหารจนกว่ามันจะอึออกมานะครับพออึแล้วก็จะให้อาหารมันแบบน้อยๆก่อนนะครับค่อยๆปรับตัวไป โอ้แต่ว่าผมสบายใจขึ้นแล้วอย่างน้อยก็ อาการมันก็น่าจะหาย แล้ว เกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหลือถ้ามันอื้อออกมาเนี่ยผมว่าอาการน่าจะหายสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับก็ตอนนี้ก็ยังเฝ้าระวังอยู่ว่าแต่ถ้าแบบนี้แล้วมันคงไม่กลับมาอืดอีกนะเพราะว่าผมไม่ได้ให้อาหารแล้ว แต่ตอนที่ให้อาหารมันให้อาหารมันครั้ง ต่อไปเนี่ย ก็คงต้องเฝ้าจับตาดูมันว่ามันจะอืดอีกหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้ผมว่ามันน่าจะไม่อืดแล้วนะ คือพวกระบบลำไส้ระบบย่อยอาหารตอนนี้มันน่าจะกลับมา ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้วนะ น่าจะย่อยอาหารจนเกือบหมดแล้วนะตอนนี้ โอเคผมก็สบายใจแล้ว ดีที่มันรอดมาได้ มาถึงจุดนี้แล้วผมว่ามันไม่น่าจะ แย่ไปกว่านี้แล้วแหละนะครับน่าจะดีขึ้นดีขึ้นนะ ต้องใช้เวลานะครับผม โอเคครับ Akaram สิบห้าสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนเย็นจะอัปเดตใหม่นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ